ข้อกล่าวหาอยากจะชวนคุยตรงนี้การอ้างถึงลุงตู่พลเอกประยุทธ์ซึ่งสถานะปัจจุบันท่านเป็นองคมนตรีไปแล้วมันจะขัดต่อรัฐธรรมนูญไหมองคมนตรีต้องไม่มายุ่งกับการเมืองแต่คุณพีระพันธุ์ก็หรือว่าความเป็นรวมไทยสร้างชาติก็จะพยายาม DNA ลุงตู่
ผมถามอย่างนี้
ไปดึงท่านลงมาทำไม
ไม่ใช่ผมถามอย่างนี้ วันนี้ท่านเป็นองคมนตรีเนี่ย ท่านไม่เคยมายุ่งในการเมืองเลยนะครับ แล้วท่านให้กำลังใจทุกคน นะครับท่านเป็นผู้ใหญ่ของบ้านของเมืองนะครับ แม้แต่ท่านนายกท่านก็ให้กำลังใจนะครับ ทุกพรรค ที่ทำความดีที่ท่านมองว่าดีทำกับประเทศชาติท่านให้กำลังใจหมดไม่ใช่เฉพาะพรรครวมไทยสร้างชาติครับทุกพรรคท่านเจอใครท่านให้กำลังใจหมดไปถามเลยครับ ถามผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคแต่ละท่านเนี่ยนะที่เป็นผู้ใหญ่แต่ละท่านเวลาเจอท่านในมีท่านเคยตำหนิใครไหม ไม่มีหรอกครับท่านให้กำลังใจทุกคนเพราะนี่พรรครวมไทยสร้างชาติแต่อย่างนี้นะครับ การที่พรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยได้ดิบได้ดีทุกวันนี้มันปฏิเสธไม่ได้ นะครับว่าแนวความคิดมันมาจากใคร ถูกไหมครับเราไม่ได้เอาท่านลงมาเล่นการเมืองไม่ได้ไปอ้างว่าท่านสั่งตรงนี้ไม่ใช่วันนี้ท่านไม่ได้มายุ่งเกี่ยวแล้วแต่ถามว่าปฏิเสธได้ไหมครับว่าแนวความคิดพรรครวมไทยสร้างชาติวันนี้มาจากใครพรรครวมไทยสร้างชาติได้ดิบได้ดีเติบโตที่วันนี้มาจากใคร พรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะครับไม่ใช่คนอกตัญญู เพราะนั้นการเอ่ยนามถึงบุพการีของพรรคเนี่ยด้วยความเคารพด้วยความรักด้วยความเคารพนั้นน่ะไม่ใช่สิ่งผิดหรอกครับ
ถ้าไม่มีลุงตู่ก็ไม่มีทางมาถึงวันนี้ได้
เพราะฉะนั้น ผมถามว่าไอ้คนที่มาร้องพวกนี้นะครับผมถามว่าถ้าวันนี้ถ้าท่านเกิดมาเติบโตมาเนี่ย คุณพ่อคุณแม่เนี่ย เราจะละทิ้งท่านได้ไหม ท่านเป็นคนปั้นเรามาให้มาแนวความคิดที่เราได้มาเวลาใครที่เติบหลักผู้ใหญ่เติบโตมันก็ต้องบอกว่าทุกคนก็ต้องบอกว่าได้ความคิดมาคุณพ่อสอนมาคุณแม่สอนมา มันเป็นสิ่งผิดแล้วครับถ้าจะบอกว่าคุณพ่อสอนมาอย่างนี้คุณแม่สอนมาอย่างนี้มันเป็นสิ่งผิดแล้วครับถ้าเราบอกแนวคิดที่พรรครวมไทยสร้างชาติได้มาความซื่อสัตย์สุจริตที่ท่านพีระพันธุ์ได้มาจากแนวความคิดมาจากการสั่งสอนของลุงตู่การกระทำที่เราทำงานทุกวันนี้มาจากการเห็นตัวอย่างที่ดีจากลุงตู่
ทำไมจะพูดถึงไม่ได้
มัน ถือไม่ได้เป็นความผิดหรอครับวันนี้เราไม่เคยไปอ้างลุงตู่มาหาเสียงหาคะแนนอะไรต่างๆไม่ใช่ครับไม่ได้ไปขึ้นพรรคขึ้นป้ายลุงตู่เวลาไปหาคะแนนไม่มีครับการเลือกตั้งเนี่ยไม่ได้มีเกี่ยวข้องแล้วท่านพ้นไปแล้วถูกไหมครับ การเลือกตั้งซ่อมที่ผ่านมาเราก็ไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับท่านไม่เคยเอาท่านลงมา แต่การปฏิเสธไม่ได้ว่าท่านเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรครวมไทยสร้างชาติ ท่านเป็นผู้ที่ให้ เขาเรียกว่าให้ อุดมการณ์ให้อุดมคติไว้กับพรรครวมไทยสร้างชาติอันนี้เป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้แต่ท่านไม่ใช่ของพรรครวมไทยสร้างชาติเพียงคนเดียว
สุดท้าย
ท่านเป็นลุงตู่ของคนทั้งประเทศและท่านเป็นลุงตู่ของทุกพรรค ท่านให้กำลังใจหัวหน้าพรรคการเมืองทุกพรรคไปถามได้เลย
ใช่วันก่อนเจอคุณอนุทินก็ให้กำลังใจนะ
ใช่ครับให้กำลังใจครับเจอท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็ให้กำลังใจ
ในฐานะคนเคยร่วมงานกันมา เสียสุดท้าย ท่านจะรอดไหมกับการปรับคณะรัฐมนตรีรอบนี้
ผมเรียนอย่างนี้นะครับรอดไม่รอดไม่ใช่ประเด็นสำคัญสำคัญว่าวันนี้ประชาชน ผมชี้แจงไปประชาชนต้องรู้แล้วว่าท่านพยายามทำอะไรให้กับประชาชนบ้าง ถ้าท่านได้ทำงานต่อได้ไปต่อ กฎหมายเหล่านี้ก็จะได้เข้าครม.และได้เข้าสภาเมื่อนำออกผลบังคับใช้ประชาชนได้ประโยชน์แน่นอน แต่ถ้าท่านไม่ได้ไปต่อนั่นก็เป็นเรื่องของโชคชะตาแต่ประเด็นคือ ท่านเคยบอกผมว่าวันที่ท่านตัดสินใจทำหน้าที่หรือทำเรื่องเหล่านี้ท่านรู้แล้วว่ามันต้องมีปัญหาอุปสรรคมากมายครับมีแรงต้านมากมาย ทั้งนอกเกมและในเกมไม่เหนือความคาดหมายครับแต่เราก็ต้องเผชิญไปประเด็นคือวันนี้ชัดเจนอย่างหนึ่งนะครับว่าทุกคนไปพูดต่างๆชัดเจนอย่างหนึ่งว่าท่านไม่เคยเอาผลประโยชน์ของประเทศชาติไปตอบแทนให้กับพรรคพวกเพื่อนฝูง
ไม่เหนือความคาดหมาย ได้ครับเสขอ
ถูกไหมครับ
อนุญาตต้องหมดเวลาแล้วเดี๋ยวรอดูนะผลจากคำตัดสินของบรรดาองค์กรอิสระสมมุติว่าเรื่องมันไปถึงศาลจะเป็นยังไงแล้วก็ผลในทางการเมืองเกี่ยวกับการปรับครม.จะยังมีชื่อคุณพีระพันธุ์อยู่หรือไม่นะครับวันนี้ขอบคุณ